เออ มา
อะไรแล้ว
ขอเบี้ยสัก 20 บาทดิ
แล้วมึงที่ขอเบี้ยได้แล้ว แรกเช้านี้กูให้ไปแล้ว 10 บาท กูว่าให้ 10 บาท 10 บาท ให้มึงไปซื้อของกิน แล้วมึงไปซื้ออะไรกินแล้วล่ะ อ๋อเหรอ เออ แล้วมึงมาขอ ขอ ขอกูจริงๆ ให้เด็กไม่ช่วยกูล้างชามมั่งนี่ฮะ แล้วมึงขอจริงๆ นี่ แล้วมึงรู้จักพอวันวันวัน 10 บาท 10 บาท 10 บาท แล้วมึงไปทำอะไร
แล้วกูอยากก๋วยเตี๋ยวร้านเลยมา
แล้วก๋วยเตี๋ยวอะไร แล้วบ่ 20 บาทยังไม่พอ
แล้วหนูหมดแล้วแหละนี่ กว่า 20 บาทนี่มา
แล้ว 20 บาทเลยแล้ว แล้วไม่เบี้ยเลยมันกันอีกอย่างก็ตัดไม่ได้
เอ้ย
เอ้ย แล้วขอจริงๆ นี่
แล้วไม่มีอ่ะ 20 บาทนี่มา
แล้วมันที่เอาจริงๆ เลย 20 บาท 20 บาท วันหนึ่งแค่ 100 แล้วมันเอาทีหนึ่ง 10 บาท ไปโรงเรียนก็มันเอา 10 บาท หลบจากโรงเรียนก็มันขอละที 20 บาท 20 บาท วันละ 100 ตายแล้วกูตาย ตายกับคนนี้ แต่มันขอกับมึงเป็นนี้ เอ้ย งานการกินช่วย
แล้วนี่เติ้นเด็กกุมกำอยู่ ถ้าเกิดเติ้นให้นี่ เราได้ไปแล้ว ไม่ต้องกวนเติ้นอยู่
แล้วมึงมาขอ ขอจริงๆ นี่ แล้วพูดตามมึงล่ะ วันละ 100 วันละ 100
แล้วนู่นเพื่อนท่าอยู่ดู
ให้เพื่อนไปกินก่อน มึงไปตอดของเพื่อนนู่น
อุ้ย
มึงบ่ชอบตอด
เหนื่อยนี่กู ดิเราเหนื่อยดิ
นี่กูรำคาญ
เดี๋ยวเติ้นให้ 20 บาท ตั้งแต่หัวเช้า
เอาไป เอาไป เดี๋ยวมึงถอนให้กูด้วย เฮ้ย มันขอจริงๆ นี่
เออ นี่ 100 บาทเนาะ
เออ มึงถอนให้กูด้วย
ดิ เดี๋ยวไม่ต้องถอนได้ไหมมา
ไม่ได้
ไม่ดิ ไม่นี่ถ้าเกิดเติ้นให้ 100 ป่านนี้เดี๋ยวไม่ต้องถอน ต่อเช้าเราไม่ขอแล้ว
กี่หกต่อเช้ามึงก็ขอกูแล้ว
ดิ ไม่ขอแต่จริงอะไรนี่ 100 นี่
ไม่ต้อง มึงไปเลย ไปเลย
กินก๋วยเตี๋ยว 20 บาท มันเหลือ 80 บาท อยากจะยาวลาว
เดี๋ยวมึงเลี้ยงเพื่อนมึงแล้ว มึงจะมึงอย่างเบี้ย กูบอกให้ไป
เออ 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 ดิ กันนั้นไม่ให้เราไปนอนเดี๋ยวไม่ต้องถอนเนาะ คอยถอน ไม่บื้อไม่ต้องถอนนั่น
เออ เร่งมาขอจริงๆ วันเป็นร้อยเป็นร้อย